มีบุญมากอุปสรรคก็จะน้อย มีบุญน้อย อุปสรรคก็จะมาก ก็ขอเจริญพรนะครับ คุณโยมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ผ่านระบบออนไลน์นะครับหลวงพี่นะครับ พระสิทธินาถศรีละสุทโธนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากคุณโยมทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับหลวงพี่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับหลวงพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การที่มีบุญมาก อุปสรรคก็จะน้อย การที่เรามีบุญน้อย อุปสรรคก็จะมากเป็นยังไงนั้นเนี่ยเรามาฟังกันนะครับ ให้คุณโยมทุกท่านนะครับ คิดตามเลยนะครับว่าให้เปรียบชีวิตตัวเราเองนะครับ เปรียบเสมือนเรือนะครับ แล้วก็บุญที่เราทำนะครับ เปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในคลองนะครับ ส่วนบาปนะครับ ที่เราเคยทำมานะครับ ก็เปรียบเสมือนตอไม้ที่อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญมาก เราเป็นผู้ที่มีบุญมากก็คือเปรียบเสมือนน้ำในคลองนะครับ ที่มากมากจนตอไม้ที่อยู่ในน้ำนั้นไม่สามารถที่จะผุดขึ้นมาได้ เรือหรือชีวิตของเรานะครับ ที่แล่นไปบนผิวน้ำก็แล่นได้อย่างราบรื่นแล่นได้อย่างสะดวกสบาย ก็เหมือนชีวิตเรานะครับ ในช่วงที่เรามีบุญมาก การที่เราจะประกอบธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีแต่ความราบรื่นค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง มีแต่ลูกค้าเข้ามาเยอะมีแต่คนดีๆเข้ามาหาเรา แล้วถ้าเกิดบุญเราน้อยล่ะ เป็นยังไง ถ้าบุญเราน้อยนะครับ ก็เปรียบเสมือนน้ำในคลองเช่นเดียวกันครับ แต่น้ำในคลองจากเมื่อกี้ที่มากนะครับ น้ำในคลองอันนี้ก็จะน้อยครับ น้อยจนบาปของเรานะครับ ก็เหมือนตอไม้นะครับ ผุดขึ้นมาเหนือน้ำและชีวิตเราก็เหมือนเรือที่แล่นในบนผิวน้ำเมื่อกี้เรือเราแล่นได้อย่างราบรื่น แต่ตอนนี้ตอไม้มันผุดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำให้เรือของเรานั้นไม่สามารถที่จะแล่นได้อย่างราบรื่นได้อย่างแน่นอนครับ ก็เปรียบเสมือนชีวิตของเรานะครับ ในช่วงที่เรามีบุญน้อย ให้เราลองสังเกตตัวเองนะครับ ในช่วงที่เรามีบุญน้อยนั้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะมีแต่อุปสรรคเข้ามาทำให้เรานะครับ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตทำอะไรก็ติดติดขัดขัดแล้วคุณโยมจะทำยังไงล่ะ ให้เราได้มีบุญมาก หลวงพี่นะครับก็อยากจะเรียนเชิญคุณโยมทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้รับฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับได้ร่วมมาสั่งสมบุญด้วยกันนะครับทำบุญทุกๆวันนะครับทำบุญอย่างเป็นนิจนะครับ อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่านะครับ สุขโขปุญญสะอุจโยนะครับ การสั่งสมบุญนำสุขมาให้นะครับ ก็เรียนเชิญคุณโยมทุกๆท่านเลยนะครับ ให้เรามาร่วมสั่งสมบุญด้วยกันนะครับ ก่อนจะจากไปในวันนี้นะครับ ก็ฝากคุณโยมทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับคลิปนี้ให้กับหลวงพี่ด้วยนะครับ ก็ขอเจริญพรครับ